ยืดเส้นยืดสายมันก็ปรี้กระเปร่านะลูกเนาะ
โอ้โห คุณแม่ครับผมคุณแม่ครับ
ฮะ
คุณลูกจะบอกว่าอาหารที่เหมาะกับลูกเนี่ยมันต้องเป็นแบบสไตล์แบบว่าอิตาเลียนอย่างเงี้ย
Italian
อิตาเลียนต้องเป็นแบบเส้นๆหรือว่าเป็นถาดๆโอ้โหต้องแบบหลายๆหน้าด้วยโอ้โห
or spaghetti โอ้พิซซ่า อ๋อแม่มีให้ลูกแบบเป็นถาดเลย
อ๋อเหรอครับอะไรครับ
นี่
โอ้โห ถ้าเป็นแต่แซ่บ
แซ่บหลายเด้อแม่สิรักลูกก็หาของแซ่บๆให้ลูกกินเด้อ
อิตาเลียนตรงไหนเนี่ยคุณแม่
โอ้ก็เป็นถาดไหมล่ะเหมือนพิซซ่าเลย
เป็นถาดแล้วมีเส้นด้วยเส้นไหม
นี่ไง
โอ้โหมีหลายเส้นด้วย
นี่ ลูกเห็นไหม ส้มตำกินกับเส้นหมี่นี่เป็นแต่แซ
แซ่
บ
บ
แซ่บสุดๆเลยอ่ะ
แซ่บคุณแม่ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่เหมาะกับแม่มากเลย
เฮ้ย
เจ้าของอยู่ไหนแล้วเนี่ย
พี่คะพี่คะอันนี้เรียกว่าตำอะไรคะ
เจ้าของ อ้าว
ตำของพี่ค่ะน้อง
ตามของพี่ค่ะน้องเลย
ตำถาดสิคะพี่มาสั่งตำถาดจะกินน้องสั่งเอาเลยนี่ของพี่นะ
อ๋อ เฮ้ยที่เจ้าของรู้จักกันมานาน 20 กว่า
เจ้าของเนี่ย
อยากทานบ้างค่ะ
ปี
อยากทานบ้าง
อ๋อเหรอ
เขาดังมากค่ะร้านนี้ดังมาก
ใช่ไหม
เออ
น้องรู้จักมาจากไหน social network
โซเชียลเน็ตเวิร์กดังมากค่ะ
เออเหรอ
หรอ
Zapnae ค่ะ
น้องชื่อ
ชื่อปอยค่ะ
เออ ปอย
ปอยถือถาดสิใช่เลยลูก
อะไรอะใช่อะไร
ปอยเจ้าของร้านนี้ไง
อ๋อ
โอ
เออ
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงมายังไงคะส้มตำถาดเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
กับหุ้นส่วนเนี่ยชอบไปกินส้มตำแล้วบ้านเขาอยู่อีสานอยู่อุดรแล้วชอบตำส้มตำใส่ถาดออกมาให้กินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาใส่ถาดมาอย่างนี้แล้วก็มีเครื่องเคียงครบอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ เครื่องเคียงไม่ได้เยอะขนาดนี้แต่ว่าเป็นส้มตำอยู่ในถาดก็จะมีขนมจีนมีอะไรที่หาง่ายๆก็พวกไข่ขนมจีนแคบหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ยโอ้มีประกอบมีอะไรเนาะไอ้ที่ผมบอกว่าผมสนิทกับเจ้าของร้านนี่ผมคงจำผิดร้านนะโทษทีนะ
ใช่มีอะไรบ้างแล้วมันต่างกันไหมว่ามีถาดชนิดนั้นถาดชนิดนี้
เออ มีแบบไหนไหม
ก็อย่างถาดลาวถาดไทยก็จะมาครบเซตอย่างนี้เลยแต่ถ้าเป็นตำธรรมดาอย่างปูปลาร้าหรือว่าตำหอยดองตำไข่เค็มก็จะเป็นถาดที่เล็กลงมาหน่อยไม่มีเครื่องค่ะ
อ๋อแล้วแต่เราบอกที่บอกว่าไทยกับลาวนี่ความแตกต่าง มีอะไรแตกต่างกันบ้างครับ
ก็จะเป็นท็อปปิ้งข้างๆของเขา
น่ารักก็เรียกท็อปปิ้งแล้วเขาบอกว่าอีกเมนูหนึ่งขึ้นชื่อมากตำลาวกระถินกุ้งฝอย
อ๋อ อะไร อะไรฮะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นกุ้งฝอยที่เราเอาไป ผัดกับ
ใบกระถิน
ไม่ใช่กับตะไค
เอาไปผัดกับผัดไทย
ร้ใบมะกรูดให้มันมีกลิ่นขึ้นมาแล้วก็ใส่โรยกระถินบนส้มตำอย่างเงี้ย
เออ
อ๋
ค่ะ
โรยกระถินบนน้ำตำอ๋อ
อน่าทานเนอะพี่อยากได้สองเมนูนั้น
เออตั้งแง่สองอย่างนี้ได้ไหม
อันนึงให้ลูกอันนึงให้แม่
อันนี้เอออะไรอย่างเงี้ย
คุ้มเลย
เอออะไรนะ
ปอยรู้ว่ะ
โอ้ยรู้เลย
พี่จะทำไงจะได้กิน
ต้องให้ลูกค้าตามคิวค่ะ
เอาตามคิวแม่
ตามคิวเหรอ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ
งั้น
โอ้ยแม่
เดี๋ยว
แม่เศร้าละ
ทำงานก่อนได้ไหมอะเราจะให้ทาน
ให้ทำงานที่นี่เหรอโอ้โหพี่สบายมากเลย
ลูกค้าเยอะค่ะเด็กเสิร์ฟ
เด็กเสิร์ฟลูกไปเสิร์ฟเลยเดี๋ยวพี่ไปยืนเป็น
ถูกค่ะ
PR ให้เอาไหมจ๊ะไหวไหม
โอ้โห คุณให้ผมเสิร์ฟกี่ถาดคุณให้ผมเสิร์ฟกี่ถาด
โอ้โห
<laughs> อุ้ยเข้ามาถึงหลังครัวอุ้ยสวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีค่ะ
มาช่วยงาน
ตามปูม้านะคะโต๊ะ14ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะโต๊ะ14 ค่ะเจ๊คะ
ค่ะ จะไปจะทำไทยใส่พริกแค่1 เม็ดนี่
1 เม็ดจะมาช่วยงานนะคะ
อ๋อช่วยงานเหรอคะ
จ้าเจ๊เอาอะไรไหมเดี๋ยวหนูจะได้ช่วยหยิบของ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เจ๊ชื่ออะไรจ๊ะ
จิปปี้ค่ะ
เจ๊ทาลิปหรือว่าเอาพริกแปะปากไว้คะเนี่ย
อ๋อเมื่อกี้ก็เข้าตาไปแล้วค่ะตามขายดีมากเลย
อุ้ยเจ๊ ในถาดนี้เขามีเครื่องอะไรมั่งอะจ๊ะ
ไหนคะ
เนี่ยค่ะอ้าว
นี่ก็อยากโอ้ตามถาดค่ะ
เนี่ย เจ๊อธิบายให้ฟังแล้วเคลียร์เลยเจ๊บอกมีตามถาดเจ๊คะหนูไม่เห็นมีออเดอร์เลยเจ๊ตำอะไรเนี่ย
ยังไงคะ อ้าวก็ตามถาดไทยนี่ไงคะ
อ๋อ
โอ้ยยุ่งจังเลยนะเนี่ย ท็อปดารณีเนี่ย
ว้ายจำชื่อได้ด้วยเหรอคะ
จริงๆเลย จำได้
จำได้ด้วย
ดูตลอดนั่นแหละเนี่ยฉันรีบเร่งอยู่นะเนี่ย
ลาเจ๊นะคะลุงหยวน หยวนลูกแม่
ค่ะ
ว่าไงครับแม่ว่าไงครับ ปึ๊บ โอเคอันนี้ โต๊ะสี่นะครับนี่ฮะเขาเรียกว่าถาดไทยนี่เครื่องเคียงจะเป็นแบบนี้ลักษณะนะครับนี่ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูดีครับแต่โต๊ะสี่อยู่ไหน อันนี้พี่สั่งถาดไทยไหมครับ โอ้รอนานไหมครับพี่ ไม่นานนะครับพี่โอ้โหเดี๋ยวเสิร์ฟเลยดีกว่า ปึ๊บ เป็นไงบ้างโอ้โหเป็นไงเป็นไง
โอเคครับรสชาติ
โอเคเลยเหรอเฮ้ยจริงว่าพี่ โอ้โหอร่อยจริงๆต้องมีเครื่อง ทวนหน่อยทวนหน่อยพี่ทวนหน่อยทวนหน่อย โอ้โห
นี่ก็คือผลพวงของการทำงานของเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
น้ำตาจะไหล
พี่ปอยเขาใจดีเกินเนี่ยที่เอามาโชว์เรานี่มีอะไรบ้างครับอันนี้
เราจะมีแกงผักหวานเห็ดเผาะค่ะ
ชอบมากเลยผักหวาน
โอ้โห อันนี้แหนมเนือง
อันนี้แหนมเนืองตำลาวกระถิ่นกุ้งฝอยค่ะ
ที่แม่บอกไง
เนี่ยชอบมาก
นี่ไงโอ้โหนี่อันนี้เพื่อสุขภาพเลย
ตำผลไม้ค่ะ
โอ้และสุดท้าย
ตำถาด
ถาดลาว
ถาดลาวระยะเวลาที่เราเริ่มต้นคิดทำมาถึงวันนี้ใช้เวลานานขนาดไหนครับ
ลาว
ไม่ถึง7 วัน
จริงเหรอ
ตอนเริ่มจะทำนะคะ
โอ้ยจริงวะ
จริงค่ะ
เหนื่อยไหมคะกว่าจะมาเป็นร้านเหนื่อยไหม
เหนื่อย ทำเองทุกอย่างค่ะใช่ค่ะ
แล้วพอเปิดร้านมานี่ก็เป็นปีที่มีลูกค้าแน่นอยู่อย่างนี้ตลอดนี่ตรงนี้แหละสำคัญเลยเพราะ
ถูกค่ะ
ยอด
ฉะนั้นแวะมาแซบกันได้นะคะที่นี่ Zapnae ค่ะ
อยู่ทาวน์อินทาวน์นะคะตรงข้ามโรงเรียนบดินทร์เดชาเลยค่ะโครงการเซเลเบตนะคะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งลาดพร้าว71ค่ะ
วันนี้เรามาถึงที่แล้วเรา Zapnae กันต่อเลยไหม
แซ่บแน่เลยคุณแม่เพราะว่าวันนี้ก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับมันมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเรานะครับว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเราทำไม่ได้คุณแม่เคยบอกคุณลูกไว้ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้เราทุกคนทำได้ทุกอย่างแค่เราต้องตั้งใจและลงมือทำอาจจะต้องใช้เวลากับมันสักหน่อย
เนาะ ใช่ นี่ เหมือนอย่างที่เราตั้งใจทำงานแล้วก็ได้ผลพวงอย่างนี้วันนี้ต้องขอบคุณนะคะน้องปอยร้าน
ตรงนี้เลย
Zapnae นะคะ
ครับแล้วก็ครูเล้งด้วยนะครับกายก่รรมฟิล์มภาพ
ใช ถ้าเกิดว่าพลอยไม่เบื่อเดี๋ยวเชิญทานด้วยกันนะ
โอเคได้
นี่เป็นหยาดเหงื่อแรงงานพี่น้องกินเต็มที่เลย
ทานฟรีใช่ไหมคะไม่เสียตังค์นะ
และที่โอ้
โอ้ยน้องกินเลยพี่เลี้ยง
ไม่โอ้นี่ระดับนี้แล้วโอ้โหพี่โอ้โห
แล้วฝากไปบอกเจ้าของร้าน
เหรอเหรอ
ขอบคุณค่ะ
เราเลี้ยง
เหรอ
ต้องติดตามนะว่าสัปดาห์หน้าเราจะอยู่ในเมืองหรือว่าเราจะออกไปต่างจังหวัดอะไรยังไงกันบ้างนะคะกับ The Guest House on the Road ของเราค่ะ
ใช่เลย วันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แซ่บต่อกันนะคะอย่าไป bye bye เอาน้องเขาไม่มีจานงั้นเดี๋ยวพี่แซ่บแทนเนอะ
โอเค